สวัสดีค่ะ วันนี้อาจารย์ก็จะมาแชร์วิธีการส่งงานนะคะ ว่าเราจะมีวิธีการส่งงานยังไงนะคะ ก่อนอื่นเราก็เข้าไปที่ห้องเรียน Dlearn ของเราก่อนนะคะ โอเคนะคะ เมื่อเข้าไปที่ห้องเรียน Dlearn ของเราเราอาจจะผ่านไปที่ตัวเว็บไซต์ของมหาวิทยาลัย แล้วเลือกไปที่ห้องเรียนออนไลน์ หลังจากนั้นก็เข้าสู่ระบบ ในตัวอย่างนี้อาจารย์ก็จะแนะนำนะคะ เป็น user ของนักศึกษานะคะ เดี๋ยวใช้ user นักศึกษานะคะ เมื่อเข้าไปที่นะคะหน้าหลักของตัว Dlearn แล้วนะคะ นักศึกษาก็นะคะดูที่ My Course นะคะ หรือวิชาของฉันก็จะเจอวิชาที่นักศึกษาเนี่ยได้สมัครเข้ามาเรียนแล้วก็คือการเงินธุรกิจ และเมื่อลากลากเข้ามาแล้วนะคะ งานที่อาจารย์สั่งก็จะมี ตัวอย่างนะคะ ก็คือตัวแบบฝึกหัดชุด หนึ่งขีดหนึ่ง เดี๋ยวขออนุญาตนะคะ ใช้ตัวทดลองละกันนะคะ เมื่อเข้าไปที่ตัวทดลองก็จะเห็นว่าจะมีข้อคำถามอยู่นะคะ ตรงนี้ก็ยังเป็นประเด็นที่หลายคนยังสงสัยว่าทำยังไง อาจารย์ก็จะมาเคลียร์ให้ถึงวิธีการทำวิธีการเช็ค เมื่อนักศึกษาส่งแล้ว นักศึกษาอยากจะเช็คว่างานของเราได้ถูกส่งไหมและอาจารย์ตรวจหรือยัง เราสามารถทำได้ตามนี้นะ สมมตินักศึกษาอ่านข้อคำถามละ นักศึกษาเข้าใจแล้ว แล้วนักศึกษาต้องการจะ ทำส่ง นักศึกษาก็กด add submission หลังจากนั้นอาจารย์ก็จะให้พื้นที่ของการพิมพ์ข้อความส่งตรง online text ไว้นะคะ นักศึกษาก็อ่านแล้วนักศึกษาก็พิมพ์ส่งมา สมมุติเนาะอ่า นักศึกษาอาจจะ คัดลอกตัว ตัวโจทย์มานิดนึง อ่าหลังจากนั้นนักศึกษาก็พิมพ์ตอบ นะคะ แล้วก็ทำข้อสอง แล้วก็พิมพ์ตอบ และเมื่อทำเสร็จแล้วนักศึกษาก็กดบันทึกการเปลี่ยนแปลง แค่นี้ก็เสร็จแล้วนะคะ แต่ถ้าคุณอยากจะแนบไฟล์นะคะ เงื่อนไขของการส่งไฟล์ก็ขอไฟล์ที่เป็นเป็นชื่อเป็นภาษาอังกฤษนะคะ แล้วก็ ตั้งชื่อตามเงื่อนไขที่อาจารย์กำหนดเอาไว้ ใส่ homework unit หนึ่ง ตามด้วย name ซึ่งตรงนี้เราจะเห็นว่ามันเป็นข้อความแบบสั้นๆ นักศึกษาไม่ต้องใส่แนบไฟล์ก็ได้นะคะ มันก็จะลดขั้นตอนในการตรวจงานของอาจารย์ลงไปด้วย นั้นตัวนี้เมื่อนักศึกษาเสร็จแล้วนักศึกษาก็ไม่ต้องส่งแนบไฟล์ นักศึกษาก็กดบันทึกการเปลี่ยนแปลง เมื่อกดบันทึกการเปลี่ยนแปลงแล้วเดี๋ยวข้อมูลนี้มันก็จะถูกเซฟเอาไว้ ว่านักศึกษาเนี่ยได้ส่งไปแล้วหนึ่งครั้งนะคะคะแนนยังไม่ขึ้นเพราะอาจารย์ยังไม่ได้ตรวจ แล้วก็มีกำหนดส่งให้ส่งได้ภายในวันที่สามเดือนพฤษภาคมก่อนสามทุ่มตอนนี้ก็มีเวลาเหลืออยู่สิบวันสิบชั่วโมงและตรงนี้ก็เป็นข้อคำตอบที่นักศึกษาได้ทำไว้ ถ้านักศึกษาอยากแก้ไขงานที่ส่งนักศึกษาก็ไปกดแก้ไขงานที่ส่งตรงนี้อาจารย์ตั้งค่าไว้แล้วว่าคือนักศึกษาสามารถแก้ไข ตัวการบ้านได้อยู่เรื่อยๆจนกระทั่งจะหมดเวลาของการส่งถึงจะแก้ไขไม่ได้ดังนั้นตรงนี้คุณเข้าไปแก้ไขได้ตลอดเลยนะคะเช่นอาจจะลืมทำข้อสามหนูทำไปแค่ข้อสองหนูก็ทำเพิ่มข้อสาม ก็เขียนโจทย์ลงไปก่อน อ่าแล้วหนูก็เขียนตอบข้อสามส่งไปที่อาจารย์ ค่ะหลังจากนั้นนักศึกษาก็กดบันทึก แล้วมันก็จะกลับมาสู่หน้ารายงานการทำแบบเมื่อกี้นี้อีกรอบหนึ่งนะคะโดยที่เห็นว่านักศึกษาเนี่ยทำเพิ่มเติมมาละ นะคะเป็นสามข้อนะคะถ้านักศึกษาอยากจะแก้อีกเพราะว่านักศึกษายังทำไม่เสร็จดังนั้นนักศึกษาสามารถเข้ามาทำได้เรื่อยๆเพราะว่าอาจารย์ตั้งค่าไว้แล้วว่านะคะไม่ต้องมีปุ่มกดทุกอย่างที่นักศึกษาทำจะถูกเซฟไว้อยู่ auto ดังนั้นใช้วิธีนี้ก็จะง่ายดีนะคะไม่ต้องกังวลเลยว่าเอ้ยต้องทำให้เสร็จทีเดียวแล้วค่อยมานั่งทำออนไลน์ไม่จำเป็นค่ะคุณเข้ามาทำได้อยู่เรื่อยๆทำทิ้งไว้ทำวันนี้ทำสองข้ออีกวันนึงมาทำข้อสามข้อสี่ทำแบบนี้ได้เลยนะคะทุกอย่างมันถูกเซฟไว้แล้วคราวนี้เดี๋ยวมาลองดูมุมมองที่อาจารย์ตรวจนะคะจะได้ทราบว่าคุณจะเห็นคะแนนได้ยังไง เดี๋ยวอาจารย์ออกเนาะแล้วก็ใช้ user ของอาจารย์เข้าไป โอเคเมื่ออาจารย์เข้ามาสู่หน้าของอาจารย์แล้วอาจารย์ก็เข้าไปที่รายวิชาของอาจารย์ คือวิชาการเงิน คราวนี้ในมุมของอาจารย์อาจารย์เวลาจะตรวจก็ง่ายมากคืออาจารย์ก็เข้าไปดูชิ้นงานที่อาจารย์สั่งไว้นะอ่าเดี๋ยวทำให้ดูว่าทำยังไง เมื่ออาจารย์เข้ามาดูชิ้นงานก็คือตัวนี้ตัวทดลองที่อาจารย์ยกตัวอย่างเนาะอาจารย์ก็คลิก แล้วอาจารย์ก็เลื่อนมาดูว่ามีใครส่งงานแล้วบ้างตรงนี้ก็จะพบว่า มีคนส่งงานแล้วหนึ่งคนก็คือตัว student ที่เมื่อกี้อาจารย์ทดลองไว้นะคะและอาจารย์ก็สามารถซูมเพื่อให้เห็นตัวข้อคำตอบที่นักศึกษาเขียนมา เห็นไหมคะก็เมื่อกี้เราทำไว้สามข้อแค่นี้เองเสร็จละนะคะเมื่ออาจารย์ตรวจเอออาจารย์ก็จะต้องให้คะแนนอ่าวิธีการทำยังไงอาจารย์ก็ย้อนกลับมา แล้วอาจารย์ก็มาให้คะแนน โดยการเลือกกด grading ก็คือตัวให้คะแนนอ่ะอาจารย์ยังไม่ให้คะแนนมันก็จะขึ้นว่า not grade คือยังไม่ให้อาจารย์ก็เพราะอาจารย์ยังไม่ได้ตรวจคราวนี้เดี๋ยวอาจารย์ก็จะเริ่มตรวจโอเคก็จะพบว่านักศึกษาทำมาแค่สามข้อทำไม่ครบคะแนนอาจารย์จะให้สองคะแนนแต่นี่นักศึกษาทำไม่ครบอาจารย์ก็จะให้หนึ่งคะแนน แล้วอาจารย์ก็จะเขียน feedback กลับไปว่าตรวจแล้วแต่ทำงานไม่ครบ แต่อาจจะบอกว่าอ่ะอาจารย์อนุญาตให้ส่งงานเพิ่มเติมได้ นักศึกษาก็รีบส่งมานะคะอนุญาตให้ส่งงาน เพิ่มเติมได้ อ่ะอาจารย์ก็กด save นี่คืองานที่อาจารย์ตรวจแล้วคราวนี้เดี๋ยวเราลองมาดูมุมมองของเรา นะคะเพื่อเช็คว่าเราส่งงานไปแล้วอาจารย์ตรวจงานหรือยังอ่ะทำยังไงอ่ะเดี๋ยวอาจารย์ก็ต้องออก นะคะจากตัวมุมมองของ อ่า user อาจารย์ก่อนเนาะแล้วก็เข้า user ของ student สมมุติเมื่อกี้นี้อีกรอบหนึ่ง เอส ที ดี ศูนย์ ไทยอ่ะเขียนใหม่อีกทีนึง โอเคอ่ะเราก็เข้าสู่ระบบหลังจากนั้นก็มาที่ดูวิชาของตัวนักศึกษา วิธีการเช็คตรงนี้เป็นประเด็นว่าหนูจะเช็คจากช่องทางไหนเข้าไปทางไหนได้มันเข้าได้หลายทางมากทางแรกเลยคือ เข้าไปที่ตัว แบบฝึกหัดของเราหรือสองนี่ตรงนี้ค่ะทางด้านซ้ายค่ะจะมีคำว่าคะแนนทั้งหมดนักศึกษาเข้าไปที่คะแนนทั้งหมดก็ได้แล้วก็ เมื่อเข้าไปที่คะแนนทั้งหมด นักศึกษาจะเห็นตัวชิ้นงานเนี่ยเอาไปใช้ต่อได้เลยว่าอาจารย์สั่งการบ้านอะไรเราทำครบไม่ครบนักศึกษาเข้ามาดูตรงนี้ได้เลยเพราะมันจะมีชิ้นงานทั้งหมดที่รอนักศึกษาเอาไว้แล้วมันก็จะเขียนเอาไว้ว่าเนี่ยตัวนี้อาจารย์อยากให้นักศึกษาทำแล้วมีกี่คะแนนนักศึกษาได้รับการตรวจแล้วหรือยังนะคะอันนี้จากเคสตัวอย่างเนาะเมื่อกี้อาจารย์ใช้ชุด หนึ่งขีดหนึ่ง ตัวทดลองก็จะเห็นว่าตรงเนี้ยเราได้แค่หนึ่งคะแนนซึ่งคิดเป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เหตุผลเพราะว่าอาจารย์กำหนดไว้ว่าจะได้เต็มคือสองดังนั้นคุณก็ได้แค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของสองคะแนนก็คือหนึ่งคะแนนนั่นแหละแล้วก็ยังมี feedback อีกว่าอาจารย์ตรวจแล้วแต่คุณยังทำงานส่งไม่ครบอนุญาตให้ทำเพิ่มเติมได้อ่านักศึกษาก็เข้าไปเช็คว่ามันไม่ครบยังไง ก็เลือก หลังจากนั้นนักศึกษาก็สามารถแก้ไขงานที่ส่งก็พิมพ์ด้านล่างนี้เลย เนี่ยค่ะแล้วนักศึกษาก็มาพิมพ์ต่อเพิ่มเพราะว่านักศึกษายังต้องทำอีกสามข้อเพราะอาจารย์ถามทั้งหมดหกข้ออ่ะนักศึกษาก็ทำหกข้อ อ่านักศึกษาก็พิมพ์ตอบมาในหกข้อ นะคะตามนี้อ่ะพิมพ์ตอบ แล้วเมื่อนักศึกษาพิมพ์เสร็จนักศึกษาก็กดบันทึกการเปลี่ยนแปลง เมื่อกดบันทึกการเปลี่ยนแปลงงานชิ้นนี้ที่ได้รับการแก้ไขก็จะส่งต่อไปให้อาจารย์เพราะยังส่งต่อได้อยู่เพราะอาจารย์กำหนดระยะเวลาที่ยังไม่ครบกำหนดใช่ไหมอ่ะเดี๋ยวอาจารย์ก็จะกลับไปตรวจอ่ะอันนี้ก็เรียบร้อยแล้วแล้วก็บอกให้รู้ด้วยว่าหนูพิมพ์มาทั้งหมดสี่สิบสองคำใช่ไหมอ่ะ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บโอเคอ่ะจากนั้นอาจารย์ก็เริ่ม เดี๋ยวไอ้ตรงสี่สิบสองคำนี้อาจารย์ไม่แน่ใจว่ามันใช่ไหมนะอ่ะถ้ายังไงก็อาจจะพูดผิดเนาะอันนี้ประเด็นนี้ไม่มีละกันอ่ะคราวนี้ลองมาดู วิธีการตรวจของอาจารย์อีกทีนึงอาจารย์ก็เข้ามาดู พอเข้ามาที่ user ของอาจารย์อาจารย์ก็เข้ารายวิชาแล้วก็ไปดู เอส ที ดี ศูนย์หนึ่ง โดยที่เลือกงานตรวจงานชิ้นที่หนึ่ง อาจารย์ก็วิวดู อาจารย์ก็จะพบว่า เนี่ยค่ะนักศึกษามีการส่งงานแก้ไขมาเพิ่มเติม เห็นไหมคะอ่าอาจารย์ก็เข้าไปตรวจ เมื่ออาจารย์เข้าไปตรวจอาจารย์ก็แก้ไขคะแนนเพราะนักศึกษาทำครบแล้วอาจารย์ก็เขียนเลขสอง นะคะตรวจแล้วปึ๊บ อ่าแล้วอาจารย์ก็กดบันทึก โอเค ดังนั้นตรงนี้อาจารย์ได้แก้ไขคะแนนให้นักศึกษาแล้วนะคะแล้วก็ submit เกรดให้เรียบร้อยคราวนี้เรามาดูในมุมของนักศึกษาบ้างนะคะว่านักศึกษาจะเห็นอะไรอันนี้อาจารย์ก็จะล็อก นะคะ log off ออก แล้วก็เปลี่ยนตัว user นะคะเป็นตัว user สมมุติคือ เอส ที ดี หลังจากนั้นเข้าไปที่รายวิชาค่ะอาจารย์ อ่าแล้วเมื่อเมื่อเมื่อเข้าไปที่รายวิชาเสร็จคราวนี้ตรงนี้เป็นมุมมองของนักศึกษาใช่ไหมคะอ่ะนักศึกษาก็สามารถตรวจสอบได้หนึ่งอาจจะเข้ามาดูที่คะแนนเหมือนเดิมง่ายมากเลยเพราะว่าคะแนนตรงนี้มันจะเห็น ทั้งหมดเลยนะคะของที่นักศึกษาต้องทำเนี่ยตรงนี้มันก็โชว์แล้วว่าเห็นไหมคะตัวหนึ่งขีดหนึ่งตัวทดลอง ได้สองคะแนนละอันนี้ก็จะให้ feedback ล่าสุดว่าอาจารย์ได้รับการตรวจแล้วนี้เด็กก็จะสามารถเช็คงานได้เลยในทันทีนั้นถ้านักศึกษาอยากจะเช็คงานนักศึกษาก็เข้ามานะคะแล้วก็ดูที่คะแนนทั้งหมด แล้วถ้าจะดูชิ้นงานต่อไปอาจารย์สั่งการบ้านอย่างเช่นล่าสุดนี้นะคะวิชาการเงินธุรกิจอาจารย์สั่งการบ้านสองขีดหนึ่งอ่านักศึกษาก็สามารถเข้าทางนี้ก็ได้ก็คือเลือกสองขีดหนึ่ง เนี่ยค่ะมันก็จะมาสู่ตัวหน้าการบ้านที่อาจารย์สั่งให้ทำก็คือนักศึกษาเนี่ยสามารถทำได้ไม่อั้นเลยทำกี่ครั้งก็ได้แต่ต้องทำให้เต็มนะมีอยู่ที่เก้า เก้าคะแนนอ่ะอย่างเงี้ยนักศึกษาก็ต้องทดลองทำดูอ่ะลองดูตัวอย่างเนาะ ก็เข้ามาก็บอกว่าเออนักศึกษามีเวลาแค่สิบห้านาทีนักศึกษากดเลือก เมื่อนักศึกษากดเลือกแล้วนักศึกษาก็มาสู่โจทย์แล้วนักศึกษาก็ลงมือทำอาจารย์ก็จะนับเวลาถอยหลังนะคะแล้วเมื่อทำเสร็จแล้วก็กด นะคะกดส่งด้วยนะคะก็จะเป็นอันเสร็จนะคะวิธีการกดส่งทำยังไงอ่ะ finish นะคะ ส่งเข้าไปนะคราวนี้พอมันอยู่ในหน้านี้มันก็จะโชว์ไว้ว่าสถานะ not yet ก็คือคุณยังไม่ได้ส่งนะคะถ้าคุณอยากจะส่งคุณก็กลับไป return แก้ไขแต่ถ้าคุณไม่ส่งคุณก็กดสิ้นสุดคำตอบคะแนนมันก็จะขึ้นเป็นศูนย์นะคะเพราะว่าคุณไม่ทำเลย แต่ตัวนี้อาจารย์ ให้นักศึกษาสามารถใช้ฝึกทำได้อยู่เรื่อยๆดังนั้นนักศึกษาทำ ครั้งนี้ยังไม่เสร็จนักศึกษาสามารถกลับมาทำต่อได้นะคะจากตัวอย่างนี้ก็จะเห็นว่าเขาเข้ามาทำสองรอบแล้วก็ยังไม่เสร็จนะคะก็ยังสามารถทำได้อยู่เรื่อยๆจนกว่าจะหมดเวลาที่อาจารย์ตั้งค่าไว้นะคะยังไงก็นะคะวิธีการง่ายๆนะคะทวนอีกครั้งหนึ่งคือนักศึกษาสามารถเข้าไปที่คะแนนทั้งหมดเพื่อดูภาพสรุปของการบ้านว่ามีอะไรบ้างนะคะหรือสองนักศึกษาจะเข้ามาที่ตัวหน้าหลักของรายวิชาแล้วก็เลือกนะคะตัวแบบฝึกหัดชุดสองขีดหนึ่งที่อาจารย์สั่งเป็นงานใหม่ชิ้นนี้ก็สามารถทำได้นะลักษณะนี้เอาไปใช้กับทุกๆงานได้เลยนะคะ โอเคนะคะยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะคะและถ้าสงสัยอะไรก็ทักมาอีกเดี๋ยวอาจารย์จะทำคลิปแนะนำต่อไปให้สำหรับเทปนี้แค่นี้ก่อนค่ะสวัสดีค่ะ